ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ Kai300 ที่ทำคลิปออกมานะครับ ทำยังไงถึงจะได้ให้ได้ Tech coin เยอะนะครับ Tech coin เยอะ ก็มีตัว อันนี้ฮะเราเอาตัวแรงสัก 4ตัว5ตัวแล้วกันฮะแล้วก็เอาตัว ที่เป็น buff Tech coin อะครับ buff Tech coin เนี่ย3 buff Tech coin V buff Tech coin Tech coin ที่มีคำว่า Tech coin อะครับ Tech coin 1 2 3นี่ฮะ นี่ก็มี Tech coin 3ฮะ Tech coin 2แล้วก็ Tech coin 2นะครับ การฟาร์มก็ไม่ยากครับ ตีหนึ่งกล่อง ตีหนึ่งกล่อง ดูนะครับ Tech มันจะเข้าแบบนี้ฮะ Tech coin พยายามมันจะถึงจะช้าหน่อยนึงก็ทีละเข้าทีละ 3B กว่าฮะ 3B กว่ากล่องนึงก็ถ้าใครมี13ตัวแบบผมนะ ก็ได้ทีละ70หรือ 80B ได้ตอนหนึ่งกล่อง ตีแค่10กว่ากล่องก็ครบแล้ว999อ่ะ นะครับ ดูมันไม่ยากหรอกครับเนี่ย เห็นปะ ผมก็ ไม่ได้มีเยอะนะผมเอาเก็บในคลังธนาคารแล้วเรียบร้อย ดูครับ โอ้โหอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมได้ B เยอะมากฮะได้ทีละ 32B ฮะ มันคงไม่ยากครับ ดูเที่ยวต่อไปฮะ32อันนี้นับไหนเลยครับ 4B 5B 6B 7B 8B 9B 10B 11 12 13 14 15 16 7ฮะ17บวก27นะฮะก็ 34B ไม่ยากฮะ 34B คลิปนี้เพื่อที่จะให้คนที่เขาดูนะฮะ แบบว่า ให้ดูแล้วก็ ปรากฏด้วยนะฮะนี่เอาทำแค่คลิปนิดๆหน่อยๆฮะ อย่างเงี้ยถ้าใครมี Tech coin เห็นป่ะที่เขียนว่า Tech coin V อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยดีมาก ถือว่าจะเอาตัวน้อย ก็เราเอาใส่ผสมลงไปด้วยฮะ เนี่ย แป๊บเดียวครับ ไม่นานไม่นานครับแป๊บเดียวก็688ละ ไหมครับ คงไม่ยากฮะ ทำยังไงถึงฟาร์มได้เยอะเนี่ยฮะแบบนี้เลยฮะ ไม่ยากครับ ดูก่อนได้ คือเสียงก็ ไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้เปิดอะไรนะ คลิปนี้ก็ จะ เอาไว้ดูฮะ แต่ การเปิดก็มันก็อยู่ที่ มี ใครที่ ได้สุ่มหรืออย่างเงี้ย ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ตีเต็มแล้ว ตีกล่องเนี่ยอันนี้732นะ ตีกล่องนี้จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่คือวิธีฟาร์ม Tech coins buff ก็ทำ buff แบบพวกเอา legendary มา buff นะฮะ ทำ buff เดี๋ยวดูนะฮะ มันจะได้เท่าไหร่ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ผมทำก่อนแล้วก็ ว่ากันไปเนาะ นี่ฮะ ดูเรื่อยๆเลยครับ ดูเรื่อยๆเลย ดูอ่ะฮะ โอ้ ได้เท่าไหร่เนี่ย50ได้มั้ง จาก32ใช่ป่ะ 732ได้50ได้ฮะ 50 ปีได้ฮะ ครั้งหนึ่ง ก็ ฟาร์มไม่นานหรอกครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะ ถ้าใครมีต้องกด boost เป็นตัว boost พวกนี้ด้วยฮะ boost พวกนี้ด้วยแล้วก็ นั่นแหละครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ